เรารู้สึกพอใจไหมกับข้าวงวดนี้
มันก็พอใจ
พอใจอย่างงามเลย
นะ
งามมากเลย แล้วมีคนไปยืนชมนาเราไหม
ก็มีเยอะแยะไป
เหรอเขาไปดูเลยว่าโอ้โหทำไมข้าวงามเอาใส่ปุ๋ยอะไร
ผมก็ต้องบอกปุ๋ยใบหยก
นี่ <laughs> ใส่ปุ๋ยใบหยก
โอ้ผมทดลองผมต้องบอกความจริง
ต้องพูดความจริงใช่ ใช่ใช่ใช่
งั้นเขาก็ไม่รู้กันไปโกหกมันไม่ได้อะไรขึ้นมา
ครับ ตอนแรกข้าวตอนแรกๆนี่ข้าวไม่ขึ้นหรือคืบเดียว
ไม่ขึ้นไม่มั่นใจด้วย
วิตกไม่มั่นใจเลย แต่คนก็บอกโอ้โหทำไงข้าวมึงกันเตี้ยจังใช่ไหมแต่ตอนนี้ไปดูสิ
ครับมันก็ โอ้โหไปได้เลยนี่มัน
<laughs> ไปได้เลยตอนนี้
สวยงาม
ขนาดกำนันหรือชาวบ้านนี่เขาไปดู
ดู
เออเขาแวะไปดูเรื่อยเลย
ไปดู
โอ้เพราะว่าเอ้ยมันทำไมมันทะลึ่งพรวดพลาดงามขนาดนี้วะ
เพราะวันนั้นเขาก็เดินวันนั้นมันพอดีรอบคลองมาดีมาก
อ่า
เขาจอดรถตรงไม่ได้จอดรถตรงที่ฉันนะเพราะมันที่มันกว้าง
อ่า ใช่
ก็เดินไปดูข้าวกันโอ้โห
นะ
ข้าวเขียวบึงเขียวบึง
เออเออโอ้โหข้าวเขียวมากเลย อ่ะถ้าได้ผลออกรวงสวยขนาดนี้เขาก็
โอเค
ต้องโอเค
โอเค
ปีหน้านี่เอองวดหน้าใช่ไหมเขาเรียกอะไรรอบใช่ไหม
รอบหน้า
รอบหน้านี่คนต้องใช้แน่นอน เอาแน่นอนเลยว่าโอ้โหใบหยกนี่ใช้ได้ดี
แน่นอน ก็ ผลงานมันโชว์มาแล้ว
<laughs> ผลงานโชว์คิดว่าได้เยอะไหมถ้าเห็นสภาพข้าวอย่างเงี้ย
น่าจะได้เยอะเพราะมันสมบูรณ์นะ
มันสมบูรณ์มากเราดูยังไงสมบูรณ์
อ้าวก็
มันเขียว
ข้าวใบต้นเขียวใบตั้งอ่ะ
แต่กอดี
แมลงไม่แมลงไม่ลง
แมลงไม่กวนเพลี้ยไม่มี
ไม่กวน แมลงไม่กวน
โอ้โหอย่างงี้ประทับใจ คือกูบอกชาวบ้านไปดูได้เลย
อ้าวว่าไปดูได้เลย ท้าพิสูจน์เลย
<laughs> ท้าพิสูจน์เลย ถ้าได้ไร่ละตันนี่
โอ้โหดีเลยดัง
ดีไหม กอขอกอขออะไรนะกอขอ 41 41 120 วัน
ที่หนึ่ง ประมาณ120 วันถ้าข้าวสมบูรณ์
อันนี้ประมาณ2 เดือนแล้วเนาะ
2 เดือนเสร็จ
2 เดือนก็อีกสัก15 วันก็จะออกรวงละ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
จะพุ่งแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ท้าพิสูจน์เลยว่าจะขนาดไหน
<laughs> นั่นที่พูดเลยจริงๆนะ
<laughs> พูดเรื่องจริง
ว่าคน